ครับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงสุดท้ายครับของ election หกหก กับวิเคราะห์วิจารณ์โซนภาคตะวันออกนะครับ ไปแล้วสี่จังหวัดกว่าๆนะตอนนี้ก็เหลือชลบุรีอีกแค่สี่เขตระยองห้าเขตจันทบุรีสามเขตแล้วก็ตราดหนึ่งเขต นะครับชลระยองจันทร์ตราดจัดไปที่ชลบุรีเขตเจ็ดเลยครับ ปิดเบรกไปนิดนึงนะกลับมาใหม่อีกรอบนึงมาที่เขตเจ็ด เป็นเขตศรีราชาเหมือนกันครับแต่เป็นศรีราชารอบนอก นะครับ เบอร์หนึ่งครับลุงเพชรแจ่มเจริญพรรครวมไทยสร้างชาติ โอ้โห เบอร์สองครับสงกรานต์ภาชนะ พรรค เพื่อไทยภาชนะนี่คือภาชนะแบบช้อนส้อมเลยนะ นามสกุลนั้นเลยแหละชื่อนั้นเลยภาชนะนะครับ แล้วก็ บัญชาสแลวงพรรค ไทยสร้างไทยเบอร์สาม นะครับ โอ้โห แล้วก็เบอร์ สิบเนมครับศาสวัตรคุ้มคงพรรคก้าวไกล ด็อกเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดครับดรนิพนธ์แจ่มจำรัสพรรคพลังประชารัฐ ก็บอกเลยว่าเขตนี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ <laughs> ดูไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เหมือนเหมือนส่วนใหญ่เป็นแบบตัวแบบไม่ได้ตัวตึงหรือตัวท็อปหรือตัวเต็งอะไรมากมาย เหมือนประมาณว่ามันหน้าใหม่มาเจอกันเองทั้งหมด ทำให้เขตนี้ดูสูสีมากๆและเดายากมากๆเขตหนึ่งนะครับต้องให้ประชาชนในพื้นที่เขตเจ็ดชลบุรีเป็นคนตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะเลือกใครไปเป็นผู้แทนนะเดี๋ยวนี้มาดูเขตแปดบ้างครับเป็นพัทยาและเป็นพัทยารอบนอก นะครับ เบอร์หนึ่งครับปิยพงษ์สงสุขพรรคเสรีรวมไทยโอ้โหจะรู้จักไหมเนี่ย <laughs> เบอร์สองมานพประกอบธรรมพรรครวมสร้างชาติ เบอร์สี่ครับดรจรัสคุ้มไข่น้ำพรรคก้าวไกลแชมป์เก่าครับมา ป้องกันแชมป์ เป็นคนชัยภูมิแต่อยู่ชลบุรีมานานแล้วและตระกูลนี้ก็อยู่ชลบุรีเพราะเมื่อก่อนจะมีอะไรธนงศักดิ์คุ้มไข่น้ำอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแต่เป็นแต่นามสกุลนี้เคยมี คนลงสมัครสสมาก่อน นะครับแล้วก็ เบอร์ห้าครับสกลชัยเจริญรุจิจินพรรค เสรีเอ่อไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยนะสอเสือไทยสร้างไทย เบอร์ หกครับหมวยลงโป๊ะพจนาถแก้วเผือกครับประชาธิปัตย์แต่ถ้าประชาธิปัตย์ท่านจะมีลุ้นผมว่ามีลุ้นแค่เขตนี้เขตเดียว นอกนั้นยากมากชื่อไม่คุ้นเลย แต่พจนาถแก้วเผือกอ่ะ คุ้นคุ้นหมวยลงโป๊ะ ซึ่งเขตแปดเนี่ยอาจจะมีลงโป๊ะอยู่ในนั้นด้วย บางละมุงอะไรเงี้ยอ่า นะครับอยู่เขตแปดแหลมฉบังเหรอแหลมฉบังกึ่งกึ่งระหว่างเจ็ดกับแปด ใช่ และก็ เบอร์เก้าครับชวลิตแสงอุทัย เคยเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรแต่ เป็นคนชลบุรี ครับโอเคไหมครับไม่งงนะ <laughs> พรรคเพื่อไทย เขตนี้เหรอผมว่าที่มีลุ้นนะผมว่ามีชวลิตแสงอุทัยเบอร์เก้า ดร.จรัสคุ้มไข่น้ำ พรรค ก้าวไกลจรัสคุ้มไข่น้ำเบอร์เก้าเออเบอร์สี่ นะครับแล้วก็หมวยลงโป๊ะเบอร์หก มโนประกอบธรรมเบอร์สองผมว่าแค่สี่คนนี้ถ้าออกมาเป็นคนอื่นได้นะพลิกล็อก ระเนระนาดเลย เขตเก้าครับ ชายหาดพัทยา โหตำบลหนองปลือ หมายเลข สองครับแมนอิมพิทักษ์พรรคเพื่อไทย หมายเลขแปดครับยอดชายพึ่งพรพรรคก้าวไกล หมายเลขสี่ครับนิรันดร์วัฒนศาสตร์สา นิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรค่อยๆเรียกชื่อเขานามสกุลเขายาว นะครับพี่ชายของ อ่าคนลงนายกเมืองพัทยาคนล่าสุด นะสินสินชัย ใช่ป่ะเออวัฒนศาสตร์สาธรใส่แว่นใส่แว่นแต่ว่าคนพี่ไม่ใส่แว่นคนพี่เป็นอดีตนายกเมืองพัทยาครับเพราะฉะนั้นเขตนี้ถึงบอกว่ามันมากๆแน่นอน นะครับแล้วก็กวินนาตาคี ย้ายจากอนาคตใหม่ไปพลังประชารัฐเบอร์สามครับ ทอมทอมหน่อยบุคลิกทรงจะทอมทอมหน่อย ชื่อผู้หญิงแต่ทรงทอม ก็เขตนี้ลุ้นกันมันครับก็สี่คนอย่างที่ผมบอกไปแล้วแมนยอดชายโหแมนเลยอย่างยอดชายนะชื่อสุภาพบุรุษมากเลยเจนเทิลแมนมากๆแล้วก็นิรันดร์เบอร์สี่นะครับแล้วก็กวินาถเบอร์สามโอ้โหสนุกแน่เขตนี้ เขตสิบครับสัตหีบทั้งอำเภอ เขตทหารเรือ นะครับเขตสุดท้ายแล้วของชลบุรีแล้วด้วยเขตนี้มีเบอร์หนึ่งครับสมชาติคุณเพิ่มน้องชายของกำนันป๊อครับ น้องกำนันป๊อสมชายใช่ไหมนี่ชื่อสมชาติ นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติชาติสองที ชื่อสมชาติแล้วยังรวมไทยสร้างชาติอีก เบอร์สองครับศศิมาพรชมไพรพรรคไทยสร้างไทยไม่น่าไม่น่ามีลุ้นเท่าไหร่ เบอร์สามครับดรสถิระเพิ่มประพันธ์ครับดรเอพรรคพลังประชารัฐยังอยู่พรรคเดิมนะครับไม่ได้ย้ายครับเบอร์สามแชมป์เก่าป้องกันแชมป์อีกแล้ว และก็เบอร์ห้าครับน้ำครับนิชนันท์วังคหาส คนเสื้อแดงครับพรรคก้าวไกล นะครับแล้วก็ เบอร์ เจ็ดครับ พลกรไข้ควรพรรคเพื่อไทยเขตนี้ผมว่าลุ้นกันมันหยด น่าจะประมาณสี่คนนั่นแหละเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเลขคี่ ถ้าออกมาเป็นเลขคู่มีแน่นอน อ่ะโอเคชลบุรีหมดไปที่ไประยองมั้งครับ ระยองมีสสรอบนี้ห้าคนนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมหนึ่งคนเพราะว่ารอบปีหกสองมีสี่ใช่ไหมรอบนี้ได้อีกหนึ่งเป็นห้า เบอร์หนึ่งเออเขตหนึ่งครับ เขตหนึ่งก็จะมีพวกอะไรนะห้วยโป่งมาบตาพุธเนินพระตาขันบ้านแรง นะครับนาตาขวานคือแบบเออน้ำคอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตำบลเล็กตำบลน้อยดึงมารวมกัน แต่ว่าตัวหลักจะอยู่ประมาณห้วยโป่งมาบตาพุธแล้วก็เนินพระนะครับ เบอร์หนึ่งครับเอิร์ธครับกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลหรือว่าเอิร์ธพรรคก้าวไกล เบอร์ สองครับดรอาทิตย์เพชรรัตน์พรรคภูมิใจไทยเบอร์สามครับพระสินปิตุเตชะหลานของสาธิตปิตุเตชะ หลานบอกว่า <laughs> หรือว่าลูกของสาธิตเลยกลุ่มผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นปิตุเตชะพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เบอร์ห้าครับพเนตรวงศ์ไพศาลอดีตสจพเนตรพรรคเพื่อไทย เบอร์หกครับดาบตำรวจสรศักดิ์ลากแก้วพรรคไทยสร้างไทย เบอร์เจ็ดครับสมพงษ์โสพลแชมป์เก่าป้องกันแชมป์เขตนี้พรรครวมไทยสร้างชาติ เบอร์แปดดนัยวิริยะ สมจิตอะไรสักอย่างพรรคพลังประชารัฐ คือสมพงษ์โสพลน่ะมันก้ำกึ่งระหว่างบ้านฉางกับมาบตาพุธกับห้วยโป่งอะไรอย่างนี้อยู่ละแวกละแวกนั้น เขตนี้ผมว่าสนุกลุ้นกันมัน ยังเดาไม่ออกเลยไม่รู้ว่าใครเจอใครเออแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าสนุกแน่ นะครับ อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีคนที่ยังอ้ำมึงอึ้งอยู่แล้วต้องการการตัดสินใจโดยด่วนผมเป็นคนที่เอามาพูดให้ฟัง เขตที่สองครับตัวเมืองนะครับเทศบาลนครระยองพวกท่าประดู่เชิงเนินนะครับปากน้ำแหลมเจริญอะไรเงี้ย แล้วก็บ้านเพ เกาะเสม็ดเกาะเสม็ดด้วยนะครับต้องหมายว่าใครลงเขตนี้คือต้องไปหาเสียงที่เกาะเสม็ดด้วย นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์เอาคะแนนจากเขามาได้พวกอันอันไหนจากพวกเขามาได้ หมายเลขหนึ่งครับเจริญทิพย์ทัพมงคลทรัพย์พรรคไทยสร้างไทยตอนนี้ลงอนาคตใหม่แล้วไม่ลงไทยสร้างไทยคือเป็นนายกสมาคมเอ่ออะไรนะท่องเที่ยวเกาะเสม็ดอะไรสักอย่างนี่แหละครับประมาณนี้ประมาณนี้ชื่อชื่อจริงชื่อเต็มๆของผมผมจำไม่ได้แต่ว่าเกี่ยวข้องกับเกาะเสม็ด อ่า แล้วก็อัศวินสาครจันทร์ครับพรรครวมไทยสร้างชาติ ครูกิจหรือกฤษศิลปชัยพรรคก้าวไก่เบอร์ห้า แล้วก็พี่ประเดชอมรสุคนครับทนายออสเบอร์หกพรรคเพื่อไทย สาธิตปิตุเตชะครับเสี่ยตี บางคนไปเรียกหมอตีเขาไม่ได้เป็นนายแพทย์ บางคนไปยกยอบอกว่าเขาเยอะว่าเป็นหมอโน่นนี่นั่นแค่อยู่สาธารณสุขเป็นหมอแล้วไม่ใช่เขาไม่ใช่หมอ เพราะผมรู้จักเขารู้จัก ไอ้ตระกูลนี้คนตระกูลนี้มันไม่ไม่เคยมีใครลงสอสอแล้วเป็นหมอสักคน นะครับเพราะสาธิตไม่ใช่หมอนะ แต่เป็นแชมป์เก่ามาป้องกันแชมป์เบอร์ได้เบอร์เจ็ดพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็นฤพลพงษ์ประเทศมีหนวดหนวดหน่อยเบอร์เก้าพรรคพลังประชารัฐที่ผมว่ามีลุ้นนะ ผมว่ามีทนายออสเพราะว่ามีกระแสพรรคเพื่อไทยสาธิตแชมป์เก่ามันมีสิทธิ์อยู่แล้ว ครูกิจก้าวไกลไม่แน่สเลนทิพย์เกาะเสม็ดมีสิทธิ์เลือกเขาแล้วก็ มีแค่สี่คนนี่แหละ <laughs> ถ้าออกมาไม่ใช่หนึ่งในสี่นี้นะ พลิกล็อกเลยนะเขตสองระยองเนี่ย เขตสามระยองครับอำเภอแกลงกับอำเภอเขาชะเมา นะครับ ลงกันเยอะครับเขตนี้มีเบอร์ถึงสิบเบอร์ <laughs> เป็นอย่างน้อย หมายเลขหนึ่งครับยศพลอ่อนตาพรรคภูมิใจไทย หมายเลขสามครับพลสกฤษณราชพรรคชาติพัฒนากล้าชาติพัฒนากล้าหนึ่งเดียวในจังหวัดระยองเพราะเป็นลูกของ พันตำรวจเอกพนาเจือเพชรแล้วก็นิยดากฤษณราชนะครับพนาเจือเพชรนี่สสเก่าด้วยนะของเขตแถวอำเภอแกลงนี่แหละ นะครับแล้วก็เบอร์สี่ครับวุฒิปะสิงห์ชอบพรรคใจลิ้นพรรคพรรคไทยสร้างไทย หมายเลขห้านายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์แชมป์เก่าป้องกันแชมป์ครับในเขตนี้พรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข หกบุญถนองหิรัญลักษณ์พรรค รวมไทยสร้างชาติ เบอร์แปดครับ ไอซ์นครชัยขุนนรงค์พรรคก้าวไกลเบอร์เก้าครับพยัคฆ์ผ่องใสพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เบอร์สิบครับชัยณรงค์จันทัศนโชคพรรคเพื่อไทย นะครับ แล้วก็เขตสี่ครับบ้านค่าย นะครับ วังจันทร์ วังนะไม่ใช่วันนะวันจันทร์วันอังคารไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วังแบบพระราชวังอะวังจันทร์ นะครับแล้วก็ปลวกแดงบางส่วน นะครับ เอ่อเบอร์สองครับท็อปครับชุติพงศ์พิภพพินโยครับพรรคก้าวไกล นะครับแล้วก็กลีไพศรีพรรคพลังประชารัฐเบอร์สี่ธนพงษ์พันธ์ปิดกันภัยพรรครวมสร้างชาติเบอร์สามผมข้ามเบอร์สามไปได้ไงวะ ชุติพงษ์เบอร์สอง ธนพงษ์พันธ์เบอร์สามแล้วก็กลีเบอร์สี่ เบอร์หกครับวิเชียรสุขเกิดพรรคเพื่อไทย เบอร์เจ็ดครับธาราเป็นตุเตชะเตี่ยทุ่นเบอร์เบอร์เจ็ดนะแชมป์เก่าป้องกันแชมป์อีกแล้ว ไม่ไม่มีใครแบบไม่ป้องกันแชมป์ไม่มีใครเว้นวรรคเลยว่ะลงทุกคน แล้วก็เบอร์แปดอำนาจศรีแสงใครลงอนาคตใหม่ครับรอบนี้ลงไทยสร้างไทยได้เบอร์แปด แค่นี้สนุกครับ ที่มีลุ้นผมว่าจะมีแค่สี่คนหลักๆที่ผมเห็นนะมีวิเชียร ธาราชุติพงศ์แล้วก็อำนาจถ้าเอามันเป็นคนอื่น พลิกล็อกครับผม แล้วก็เขตห้าบ้านฉางทั้งอำเภอนะครับแล้วก็แม่น้ำคูของปลวกแดงนิคมพัฒนาพวกมาผ่าอะไรเงี้ยอยู่เขตห้า เบอร์หนึ่งครับบรรเลงศรีสุดพรรคไทยสร้างไทยเบอร์สองครับชัยชัยปิตุเตชะ นะครับ ลูกของทาราน่าคนนี้น่าจะลูกแหละนะครับเขตห้านะครับพรรคประชาธิปัตย์ได้เบอร์สองนะครับแล้วก็เบอร์สามครับเจ๊ติ๋วสว่างจิตเราหารจนพันธ์พรรคก้าวไกลอดีตก็เป็นผู้สมัครนายกอบจ ในนามคณะก้าวหน้าแต่ว่าพ่ายให้กับปิยะปิตุเตชะนะครับ พี่ช้างของเรา นะครับพี่ช้างพี่ชายของสาธิตปิตุเตชะเนี่ยแหละบ้านใหญ่ของระยองเนี่ยนะครับจริงๆมันมีตระกูลหนึ่งคืออรุณเวชเศรษฐ์ แต่หลังๆไม่ค่อยลงสนามใหญ่แล้ววางมือไปนานมากๆล่าสุดที่คนที่เป็นสสคือยงยศอรุณเวชเศรษฐ์ซึ่งตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะครับเป็นผู้ร่วมรับ แล้วก็มีอะไรนะกิมห่อลีเส้งเฮงแล้วก็มีไพรัตอรุณเวชเศรษฐ์ ใช่ไหม นายกบ้านเพ นะครับแล้วก็มีเสริมศักดิ์การุณมีการุณอีกเสริมศักดิ์การุณยอหญิง ชายจินกุมพระสายกังกเวคิน นะครับโหเยอะแยะมากมายตระกูลดังๆในจังหวัดระยอง นะครับแล้วก็ อ่าเบอร์สี่ครับประกิตเล็กโล่งโล่งเลยนะครับ พรรค รวมไทยสร้างชาติ เบอร์เจ็ดครับระดาสิริสิริคต เจเป้พรรคพลังประชารัฐแล้วก็เบอร์แปดวิชัยรัตน์สุทธิอดีตสสวิชัย พรรคเพื่อไทยครับ เขตนี้สนุกครับเขตนี้สนุก จะจะรับสุทธิหรือจะเป็นตุเตชะหรือจะสว่างจิต ก็ต้องรอดูกันแต่ผมว่าไม่เกินสามคนนี้ ที่จะได้ นะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าคนไหนที่ไม่ได้พูดไม่ถูกพูดถึงแล้วเขาได้ขึ้นมาคือพลิกล็อกไง นะครับทีนี้มาดูจันทบุรีบ้าง นะครับ เขตหนึ่งครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้สมัครกระทันหันเลยของพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวดูว่าเป็นใครเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อนเฉลิมพลศักดิ์คำพรรคพลังประชารัฐเบอร์สองครับตอนแรกจะเป็นจักรพันธ์พลอยพาณิชย์พลิกล็อกครับออกมาเป็นมงคลศรีคำแหงอดีตสวจันทบุรีจากการเลือกตั้ง มาลงแทนครับในนามพรรคเพื่อไทยเบอร์สอง นะครับเบอร์สี่ครับวรายุทธทองสุขพรรคก้าวไกล เบอร์หกครับธวัชชัยอนันต์พงศ์อดีตสสแปดสมัยโอ้โหแปดน่าจะแปดมั้ง พรรคภูมิใจไทยเบอร์เจ็ดครับสารวัตรต๊อกพันตำรวจโทดรธนวัฒน์ธนพัฒน์กิติวงศาเมื่อก่อนอยู่อนาคตใหม่ครับแล้วก็ย้ายมาจนกระทั่งมาอยู่รวมไทยสร้างชาติจนได้ ตามบิ๊กตู่มานะครับผมป้องกันแชมป์ในเขตนี้นะจะป้องกันแชมป์สำเร็จหรือไม่เดี๋ยวรอดูกันแล้วก็เบอร์แปดครับอิทธิพลจังสิริมงคลพรรคประชาธิปัตย์ นะครับเบอร์เก้าจักรพันธ์พลอยพาณิชย์ครับพรรค ไทยสร้างไทยย้ายจากเพื่อไทยไปสร้างไทยเพราะว่าถูกเปลี่ยนตัวดื้อๆแล้วไม่ได้ลงในเขตนี้เราจะต้องไปย้ายไปอยู่พรรคอื่นแทนแล้วเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์เดียวกับเพื่อไทยก็คือไม่เอาเผด็จการเหมือนกันนะครับก็ยังพอได้ สนุกครับเขตนี้ เขตที่สองเขตอำเภออ่านายอามท่าใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาคิดจะกูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขตหนึ่งเมืองเมืองจันทร์แล้วก็แหลมสิงห์ นะครับเขตนี้คนลงน้อยครับเพราะไทยสร้างไทยก็ไม่ส่ง ภูมิใจไทยก็ไม่ส่งนะครับ มีเบอร์สองครับวันชิตตั้งรักษาศักดิ์พรรคเพื่อไทย นะครับปรัชญาวันชัยสืบพรรคก้าวไกลเบอร์สามออกออกทอมนิดนึงนะคนนี้ไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงแต่ว่าค่อนข้างจะเท่ๆผู้หญิงทอม แล้วก็เบอร์ห้าครับยุคนชนวัฒน์ปัญญาอดีตสส แล้วก็อดีตสวจากการเลือกตั้งด้วยนะครับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เบอร์หกครับ ธนพลโฉมธนกรโฉมเฉลาไม่ใช่ธนพลธนกรโฉมเฉลานะครับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เบอร์เจ็ดครับจารึกศรีอ่อนแชมป์เก่าพ่อแชมป์เขตนี้ตอนนี้ลงในนามพรรค รวมไทยสร้างชาติครับผมก็คือเขตหนึ่งเขตสองเนี่ยเคยอยู่อนาคตใหม่ทั้งคู่แล้วก็ย้ายมา รวมไทยสร้างชาติทั้งคู่นะครับ แล้วก็เขตสามครับเขตอำเภอขลุงโป่งน้ำร้อนสอยดาวแล้วก็มะขามก็คือพูดง่ายๆเขตที่ติดกับกัมพูชาจะเป็นเขตสาม ตอนแรกจะเป็นสจเอสจะลงเพื่อไทยใช่ไหมตอนไปมาจะเป็นแสนคมอนันต์พงศ์ลูกชายของธวัชชัยอนันต์พงศ์คือพ่อกับลูกไม่ลงชนกันเอง นะครับ เบอร์หนึ่งครับวิสตาเวชชาชีวะ ภรรยาหรือว่าเมีย ของพงเวศเวชชาชีวะอดีตสสเขตนี้ นะครับขลุงเนี่ยโป่งน้ำร้อนเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ แล้วก็เบอร์สองครับยานทิชาบัวเผื่อนหรือว่าเล็กพรรคก้าวไกลก็รอบที่แล้วอนาคตใหม่รอบนี้ก็ก้าวไกลยังอยู่กับ พรรคเดิม ก็คือพรรคที่เป็นกลุ่มเดิม มีพิธาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม แล้วก็ เบอร์สามแสงคมอนามพงศ์ครับลูกชายของธวัชชัยอนามพงศ์ พรรคเพื่อไทยเบอร์สี่ครับชลัดเนรัญชรอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ย้ายไปอยู่พลังประชารัฐครับ แล้วก็เบอร์หกครับ ประพันธ์จึงสกุลวัฒนาอดีตสวจันทบุรีจากการเลือกตั้งซึ่งได้มาร่วมกับยุคนนะประพันธ์กับยุคนได้พร้อมๆกัน เมื่อปีสี่เก้านะครับถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะปีนี้แหละ แล้วก็เบอร์แปดครับเชิดสกุลพล อะไรนะพลารักษ์เชิดสกุลพลารักษ์พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เบอร์เก้าครับสุพนาลดารัตนาธนชภักดิ์นามสกุลยาวมากครับพรรคไทยสร้างไทย ทีนี้ไปดูตราดครับ มีสสคนเดียว แต่แข่งกันมันหยดมากๆนะครับเริ่มจากเบอร์หนึ่งครับจากดินัยนุ่มหนู พรรคก้าวไกลตอนแรกตอนแรกก็เป็นอนาคตใหม่ตอนนี้มาเป็นก้าวไกลก็ป้องกันแชมป์จังหวัดตราดครับสสได้คนเดียวนะตราดอ่ะทั้งจังหวัดเลยแล้วก็เบอร์สองครับกินทัศน์ชัยอัด พรรคพลังประชารัฐชัยอัดคุ้นๆใช่ไหมนามสกุลเดียวกับสุรศักดิ์ชัยอัดพ่อของแกงส้มแล้วก็แกงส้มธนทัศน์ชัยอัดชัยอัดเป็นลูกชัยอัดอันนี้ด้วยกันหรือเปล่านะแต่ว่าแต่แกงส้มคนตราดใช่ไหมใช่ คนจังหวัดตราดใช่ครับ เบอร์สองครับแล้วก็เบอร์สามครับลือเกตยิสารคุณพรรคเสรีรวมไทย เบอร์สี่ครับ ธีรวัฒน์เจียมอุยพรรคเพื่อไทย เบอร์ห้าครับประทีปเลขาพันธ์พรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์หกครับวีรชัยจูห้องพรรคเสรีรวมไทย แล้วก็เบอร์เจ็ดครับธีระสละเพชรธีระสละเพชรเอยสสตราดพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับประชาธิปัตย์ครับ แล้วก็เบอร์แปดครับวศินทร์พงษ์ศิริพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดนี้ก็คือ election หกหก วิเคราะห์เจาะลึกสนามเลือกตั้งสสในภาคตะวันออกอ่านไปซีรีส์ขึ้นต้นด้วยเลขสอง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับ election หกหก นี่อย่างงี้ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ